เข้าสู่ตอนที่ 2 ของทริปชมสุดยอดธรรมชาติในเมืองจีนไปกับ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปเที่ยวอุทยานระดับ 4A ครับและเป็นมรดกโลกอีกด้วยครับ ที่นี่คือปี้เผิงโกวครับ ภายในอุทยานปี้เผิงโกวจะเต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงามมากมายครับทั้งน้ำตกและทะเลสาบที่ใสแบบนี้นะครับ อีกทั้งยังมีเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับและทิวทัศน์ที่สวยงามราวกับภาพวาดครับใครชอบธรรมชาตินะครับแนะนำให้ดูให้จบครับและคุณจะอยากเก็บกระเป๋ามาเที่ยวแบบผมอย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมความงดงามของปี้เผิงโกวใน The Bucket List วันนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ปี้เผิงโกวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการเดินทางของเรา เป็นที่ท่องเที่ยวระดับ 4A ค่ะ
ผมเห็นนี่ด้วยนะ เห็น UNESCO World Heritage ด้วย
ใช่ค่ะเขาเป็นมรดกโลกร่วมกับนะคะ ศูนย์แพนด้า ก็มีจุดท่องเที่ยวที่ต้องไปเช็คอินเนี่ยเยอะมากแล้วหลายจุดปี้เผิงโกวเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งของสี่ดรุณี
อืม อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ค่ะเปรียบเสมือนว่านี่คือฝั่งปี้เผิงโก
ครับ อ่า
สี่ดรุณีอยู่ด้านหลัง
ครับ
เราเดินเราเมื่อวานนี้เราทะลุภูเขา
ใช่
มาที่นี่นะคะ เราอยู่ที่เมืองหลี่เซียน
ฮะ ครับผม
นะคะ หลี่เซียนเขตปกครองตนเองของอาป้าโจ
โอเค อ๋
นะคะเขตนี้นะคะมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากจิ๋วไจ้โกก็อยู่เขตอาป้าโจเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
อ อืม อืม ไปเลยครับไปเลยครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆลำธารนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะ ผมรู้สึกถึงแบบ feel ญี่ปุ่นต่างจังหวัดเลยอ่ะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะ มีเมฆอยู่บนภูเขานะฮะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะ คนเยอะนะฮะ ไปตามมาครับ ลักษณะของการเที่ยวอุทยานของเมืองจีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถอุทยานแบบนี้แหละครับ เนี่ยโหรถเยอะมากฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอแต่ละจุดไม่นานนะครับโอเคครับ เส้นทางก็เลี้ยวรถคดเคี้ยวนะฮะ จะเข้าไปนะครับ เราจะเที่ยวจากด้านในนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอกเหมือนที่แรกที่ซีดารุณีนะครับ ที่นี่ก็รถก็ จุคนได้เยอะนะฮะโหมาเพื่อนมาเพียบเลยนะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะไปจุดเช็คอินสำคัญนะฮะให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้นะครับเรามาจุดแรกนะครับคือทะเลสาบหลงหวังไห่ครับพี่ดารากำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปอยู่นะฮะเราก็มาดูความงดงามกันครับคุณผู้ชมครับนี่ โอ้โหแบบว่ามีเกาะกลางตรงนั้นด้วยนะแล้วก็น้ำใสมากๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าวันที่แดดออกนะครับน้ำจะเป็นสีที่สวยมากๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นภูเขาเรียงกันแบบ1 2 3 4 5นะครับเรียงกัน5ชั้นเลยนะฮะแล้วก็มีเมฆสวยงามเหมือนภาพวาดเลยนะครับนี่คือจุดแรกเท่านั้นนะครับกับปี้เผิงโกครับอุทยานที่เราพามาชมกันนะฮะนี่คือ 4A ครับเดี๋ยวไปดูอีกหลายจุดเลยครับมีอะไรสวยๆงามๆเยอะแยะมากมายฮะใน The Bucket List นะครับ โอ้โหนี่อะไรครับพี่ดาราน้ำตก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกนะคะของจุดแรกนะนี่แค่จุดแรกเท่านั้นนะคะที่
ครับ
หลงหวังไห่นะคะ
ครับ
จุดแรกของการเดินเที่ยวชมธรรมชาติที่ปี้ผิงโก
ครับผม
นะคะ อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นของฤดูร้อน น้ำตกมันก็จะเป็นมันทำให้เราได้มีความรู้สึกอะพอน้ำตกมันเคลื่อนที่ น้ำมันก็ไหลแต่ถ้าเรามาหน้าหนาวแข็งหมด
ครับ ตรงที่แข็งหมดเลยเหรอ
แข็งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ที่เห็นนี่แข็งหมดแล้วก็ต้นไม้เป็นหิมะหมดเลย
ครับ
คือเราอย่าตัดสินค่ะว่าธรรมชาติช่วงไหนสวยนั่นคือความรู้สึกของเรา
ครับ คือมาฤดูนี้ผมไม่ได้ว่ามันได้ความสดชื่นนะได้ฟังเสียงได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะผมสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยลักษณะการท่องเที่ยวเนี่ยจะแตกต่างกับจากที่สี่ดารุณีใช่ไหมจอดแล้วเดินนิดนึงเดินไกลนิดนึง
นะคะ ที่นี่จะค่อนข้างจะเดินไกลกว่านะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่เหมาะกับสำหรับคนที่มา มีอายุมากนะคะเพราะว่าต้องเดิน
อ่า
เพราะว่ารถนะคะจะจอดเราเป็นจุด
ครับ อ่า
แล้วก็เดินไปขึ้นรถอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณ
ครับ
3 กิโลอะไรประเนี้ย
อ่า
เป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ย
คือเราจะปล่อยไหลไม่ได้เขาจะออกไปเลยใช่ไหม <laughs> ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าคนที่ต้องนั่งวีลแชร์นี้มาเที่ยวสะดวกไหมที่นี่
ไม่เหมาะให้มาที่นี่แต่ถ้าไปเมื่อวานนี้สี่ดรุณีคนไปนั่งวีลแชร์น่ะไปได้นะเพราะว่ามันเข็นได้ไง
ได้อยู่ใช่ไหม เผื่อจะอยากจะพาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมา
ใช่ใช่เราเคยทำค่ะ เราเคยทำลูกค้าที่นั่งรถเข็นนะคะมาสี่ดรุณี
ครับ
แต่เส้นทางนี้ไม่แนะนำเส้นทางจิ๋วเจ้าโกแบบนี้ไม่แนะนำนะคะ
อ่า
เพราะว่าเดินบันได
ครับ
ด้วยขาตนเอง
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะไปครับ
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมีอีกเยอะเลยค่ะไป
ครับ นี่แค่จุดแรกยังสวยขนาดนี้ครับ จุดต่อไปสวยขึ้นสวยขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใน The Bucket List สักครู่เดียวครับ เส้นทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทางไม้เดินสบายๆนะครับ แต่ละจุดก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็มีชิงช้ามีเปลนะให้ได้นอนกันด้วยนะ อากาศดีครับ อากาศสบายๆเลยครับ หน้าร้อนเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าที่เสฉวนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีสภาพอากาศแบบนี้แหละครับ มีเมฆนะครับมาปกคลุมบนยอดเขานะครับ สวยเหมือนราวกับภาพวาดนั่นเองนะ เดินมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้เห็นแบบว่าวิวสองทะเลสาบทาบกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นชื่อว่าทะเลสาบชิงเฉินหูนะคะ
ครับ
ชิงก็แปลว่าใสนะคะ น้ำในทะเลสาบเนี่ยใสมากมองเห็นก้นบึ้งเลย
ใส ใสปิ้งเลย
เฉินแปลว่าเขียวนะคะ
เขียวอ๋อ
ก็คือใสจนแบบเห็นตะไคร่ข้างล่างเขียวๆค่ะแล้วในฤดูร้อนเนี่ยถ้าเรามาเที่ยวที่ปี้ผิงโกเนี่ยนะคะ
อ่า
สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เห็น
อืม อืม
ในฤดูอื่นจะไม่เห็นก็คือคำว่าซานสุยนะคะมองไปด้านนี้สิเห็นไหมภูเขา
ครับ ซานซุยคืออะไรครับ
นี่คือภูเขาแล้วคุณเห็นภูเขาอยู่ในน้ำด้วยเห็นไหมคะซานสุยก็คือภูเขาเนี่ยสะท้อนลงมาในน้ำด้วยเพราะน้ำมันใสถ้ามาช่วงหน้าหนาวมันแข็งไง
อ๋อครับ อ๋อ มองไม่เห็น <laughs> อ๋ออ๋อ
มันมองไม่เห็น นะคะต้นแล้วน้องน่าจะฟังนะเงียบๆดู
เออมีเสียงน้ำตกข้างหลังเนาะ
ได้ยินเสียงนกไหม
ได้ยินมันอยู่ข้างหน้า
นี่แหละมันคือความสดชื่นของฤดูร้อนไง
อื
นะคะมันถึงบอกว่าฤดูร้อนมันมีเสน่ห์แล้วคุณเห็นตะไคร่ข้างล่างในทะเลสาบด้วยตรงนี้ก็เลยเรียกว่าชิงเฉินหู
ม ครับ อืมครับมาได้ฮะฤดูร้อนนี่อากาศดีด้วยผมว่านะอากาศดีเสื้อผ้าไม่ต้องใส่หนาด้วย
แล้วก็อีก ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ได้เห็นหมอกแบบนี้นะคะก็คือถ้ามีฝนตกนะคะหมอกแบบนี้ก็จะขึ้นอยู่บนยอดเขา
นะครับ อืม อ๋อ
หมอกขาวๆที่เราเห็นอย่างเงี้ยนี่คือมันดูแล้วมันแบบนะสบายตาอบอุ่น
ครับ โอเคที่ปี้เผิงโกยังมีอีกหลายจุดใช่ไหมพี่
รู้สึกเรา ยังมีหลายจุดนี่เรายังเดินเข้ามาไม่
ยังไม่ถึงเสี้ยวเลยไม่ถึงเศษเสี้ยว
ถึงเสี้ยวเลยนะคะ
<laughs> เราต้องรีบไปแล้วนะครับไปเลยครับ
ไปแล้วค่ะไปต่อเลย
บริเวณนี้นะฮะผมตะกี้ผมเห็นป่าพี่ดาราเป็นป่าฟังเสียงนกผมไปอ่านป้ายมา
ใช่ค่ะ
มีนกหลายชนิดเลยนะ
ใช่แต่นกเนี่ยนะถ้าเรามาในฤดูหนาวที่หิมะตกตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเนี่ยนะ
เออ ครับ อืม
ก็จะไม่ได้ยินเสียงมันเพราะมันก็ต้องไปจำศีลเนาะ
อ่า
ต้องหนีหนาว
ครับ
ถึงบอกว่าธรรมชาติ1 ปีอ่ะ
อืม
วนรอบเนี่ย4 ฤดูกาลของจีนอ่ะมันมีสิ่งที่เราอ่ะเห็น
อืม อืมไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
และสัมผัสอ่ะไม่เหมือนกันใช
คือบ่อกว่าเอ้ยเคยมาแล้วจิ๋วเจ้ยโกอะไรเงี้ยคือเราก็มาฤดูอื่นได้ใช่ไหมฮะ
มาได้ค่ะมาซ้ำได้นะคะมาเปลี่ยนฤดูอื่นได้หรือบางคนแบบว่าบางคนพี่บอกเลยว่าบางคนเขาไม่ได้ชอบหนาวมากนะ
เออ ครับ อืมอืม
อ้าวน้องชอบไหมขนเสื้อผ้าเยอะๆใส่3 ชั้น4 ชั้น
บางทีก็ทรมานนะ
ถูกต้องสวยจริงแต่ทรมานบางคนเขาไม่ชอบเวนั้นนะคะก็ชอบมาเวแบบนี้แต่งตัวคล้ายๆอยู่เมืองไทยชิลๆสบายๆเสื้อคลุมกิ๊บ
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ อากาศเย็นๆนิดนึงอ่
ใช่ ก็มาเที่ยวได้นะคะในฤดูไหนก็มาได้หมดนะคะตามความชอบเลยได้ยินเสียงนกแล้วฟังแล้วชื่นใจเลย
ชื่นใจชื่นใจ
เอ๊ะหรือเขาจะใส่เทปไว้ไหม
นะ
ไม่นะเห็นตัวเลย
<laughs> อ๋อมีลำโพงหรือไม่มีนะไม่มีนะโอเค
เห็นตัวเลย
แล้วถ้าใครอยากจะมาบรรยากาศแบบนี้ต้องติดต่อที่ไหนฮะ
ทักมาหาที่นีเห่าชนะได้เลยนะคะ เรายินดีนะคะจัดกลุ่มนะคะทริปครอบครัวทริปส่วนตัวนะคะหรือทัวร์หมู่คณะนะคะเราจัดให้ตามความไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามีคนมีสูงอายุมีเด็กเล็กมาเงี้ยก็บอกเราได้
อยากอยู่ที่ไหนนานๆก็ได้ อยากจะนอนที่ไหนก็บอกเรา
ถ้าเป็นทริปครอบครัวเขาจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วรถส่วนตัวไกด์ส่วนตัว
ชิลๆใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็โปรแกรมจะหลวมๆนิดนึงเขาต้องการที่จะตื่นสาย แล้วก็เข้าโรงแรมอาจจะเข้าดึกนิดนึงหรืออาจจะเข้าเร็วแล้วแต่เขา
ครับ
แบบนี้นะคะก็จะตอบโจทย์มากๆเลย
ครับอย่าลืมทักหานีเฮานะครับ
ค่ะ
โอ้เรามาทำอะไรกันครับพี่ดารา
ตอนนี้นะคะเราก็มาทำตามความเชื่อของคนทิเบตนะคะ
ครับ
ดินแดนที่นี่นะคะของปี้ผิงโกเนี่ยก็จะมีชาวเชียง
เชียง
นะคะเป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ1ใน56ชนเผ่าของจีนค่ะแล้วก็คนทิเบตนะคะเยอะที่สุดในเขตอาป้าโจนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเอาหินขึ้นมาซ้อนกันแบบนี้นะคะหากเป็นความเชื่อของคนทิเบตขอให้ชีวิตของเขานะคะมั่นคงแข็งแรงเหมือนดานหินผาเห็นไหม แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะชีวิตไม่มีตกต่ำนะคะ
ผมก็เรียงไปเรื่อยๆ
ใช่เขาก็จะทำแบบนี้กันนะคะ บางที่เราจะเห็นว่ามีไม้มาค้ำด้วยนะคะก็ให้ชีวิตนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรยืนอยู่ได้นะคะมีคนค้ำหนุนค้ำชูแบบนี้
ค้ำจุนค้ำจุน
ใช่ค้ำจุนอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ใช่เดี๋ยวจะทำของคนอื่นล้มไปด้วยอันนี้มันต้องเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็สร้างความ balance โอเคนี่ได้ละนะคะ
ดูซิผมจะได้กี่ชั้น
เวลาใครมาเขาก็จะมาทำกันแบบนี้นะคะเนี่ยน้ำเนี่ยใสสะอาดมากนะคะไหลลงมาจากบนภูเขาหิมะนะคะ
มาตรงนี้เนี่ยเราจะได้กลิ่นอายของทิเบตด้วยใช่ไหมพี่
นี่ไง
เนี่ยเห็นไหม
ธงมนตาคนทิเบตนะคะเขาจะมีวิธีการสวดมนต์หลายแบบค่ะทุกท่านนะคะอันนี้จะเป็นการสวดมนต์โดยการใช้ลมค่ะใช้ลมสวดมนต์เวลาลมพัดมาเนี่ย
ผ่านบทสวดมนต์
มันมีบทสวดมนต์อยู่ในแผ่นนี้เห็นไหมคะแล้วพอลมพัดมาเนี่ยธงมนตาเนี่ยเคลื่อนไหวก็เหมือนช่วยสวดมนต์ซึ่งมีบทสวดมนต์อยู่ในนี้แล้วรู้ไหมว่าทำไมมีหลายสี
เพราะ
คนทิเบตนับถือธรรมชาติ สีขาวหมายถึงก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
นะคะสีม่วงนี่นะคะก็หมายถึงพืชผักที่เขาปลูกไว้นะคะมันเริ่มแก่แล้วอันนี้หมายถึงพระจันทร์นะคะอันนี้หมายถึงป่าแบบนี้พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
อย่างนี้นะคะทุกอย่างมีความหมายหมดแล้วก็มีบทสวดอยู่ข้างใน
อ๋อคือแบบไม่ต้องสวดเลยแขวนไว้เขาสวดให้เราเลย
เหมือน
ลมสวดให้เลย
เหมือนลมสวดแล้วเคยเห็นที่ใช้น้ำสวดไหมคะ
ไม่เคยฮะ
เดี๋ยวเราไปถึงตัวเราจะเห็นที่ใช้น้ำสวดแล้วก็จะใช้มือสวดที่เป็นลูกกลมๆแล้วเราไปเอามือไปหมุนนั่นเราใช้มือสวด
ใช้มือสวด
แล้วบางคนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักแล้วก็ถือลูกมนตาเล็กๆนั่นคือเขาสวดของเขาเอง
เขาจะภาวนาตลอด
เขาใช้มือเขาสวดใช่เขากังหันมนตาของเขานะคะแต่อันนี้ก็เรียกว่าธงมนตา
นี่ก็จะมาถึงสุดทางจุดแรกนะครับ ทะเลสาบหลงหวานไห่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปกันที่จุดต่อไปนะฮะ น้ำเย็นมากนะครับ น้ำเย็นมากเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย แดดเริ่มออกครับ อากาศดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดต่อไปจะเป็นยังไงครับ กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้นะครับรถบัสของอุทยานกำลังจะพาเรานะครับไปชมความงดงามของน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานปี้เผิงโกครับ นี่คือน้ำตกมังกรขาวหรือน้ำตกไปหลงครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือน้ำตกไปหลงนะครับหรือว่าน้ำตกมังกรขาวครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในปี้เผิงโกแล้วนะ มีความสูงนะครับอยู่ที่ 3,671 เมตรนะครับ แล้วก็ตกลงมาเนี่ยประมาณ 100 เมตรนะครับ มีความกว้างถึง 10 เมตรด้วยกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับ มังกรเนี่ยเลื้อยตัวลงมานะครับ บนภูเขาหน้าผาตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งจุดครับที่ต้องมาเช็คอิน แล้วก็เก็บไว้ใน bucket list นะครับเกี่ยวกับน้ำตกไปหลงนั่นเอง ตอนนี้นะฮะเราก็จะเดินเข้ามาดูใกล้ๆนะครับสำหรับน้ำตกไปหลงนะฮะ ดูซิว่าจะสวยงาม อลังการขนาดไหน ผมก็มาถึง จุดที่เป็นมุมถ่ายรูปนะครับเขาก็ถ่ายไปนะครับ เห็นด้านหลังเป็นน้ำตกไปหลงแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม สวยไหม สวยสุดๆเลยใช่ไหม และจุดนี้โอ้โหสวยงามอลังการโอ้โหวิวอะไรครับเนี่ยพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบผานหยางหูนะคะทะเลสาบแพะโน่นมีแพะตัวหนึ่งอยู่ตรงโน้น
ครับ แพะภูเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ที่นี่มีเลี้ยงแพะภูเขาจริง ๆ ด้วยนะ
อ๋อมีจริงด้วยเหรอมีของจริงด้วย
ใช่มีจริงๆด้วย แล้วก็นี่เป็นน้ำตกนะคะที่ละลายมาจากภูเขาหิมะ
ครับ โอ
อยากให้ทุกคนมองไปรอบๆอ่ะ
้ ผมเห็นภูเขาอะเชฟเหมือนพีระมิดเลย่นะพี่นะ
ใช คือยอดของเขาเนี่ยปีพิงโกเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
ยอดของภูเขาของเขาเนี่ยจะแหลมเฟียบเลย
แหลมเฟี้ยมเป็นพีระมิดเลยนะ
ใช่ใช่แหลมเหมือนพีระมิดเลยแต่ละลูกเนี่ย
ข้างบน มีหลายลูกด้วยนะไม่ใช่ลูกเดียว
ใช่เดี๋ยวด้านในยังมีที่เที่ยวอีกนะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างที่เที่ยวข้างในกันดีกว่าครับไปเลยครับไป
โอเค ไปเลยค่ะ
กระโดดครับระวังนะครับพี่ ฮึบ ฮึบฮึบ อลังการมากนะครับ คือถ้ามาที่ตอนหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นภูเขาสะท้อนน้ำแบบนี้นะฮะ ถ้าน้ำนิ่งๆนี่ จะชัดกว่านี้เลยนะ ถ้าหน้าหนาวตรงนี้เขาก็จะเป็นลานสกีเลยครับ ให้คนไปเล่นสกีได้เลยนะฮะ คล้ายกับสวิตเซอร์แลนด์ไหม ก็ คล้ายๆครับแต่ไม่เหมือนนะฮะ แต่ละที่มันก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปครับ ปี้เผิงโกก็คือปี้เผิงโก สวิตเซอร์แลนด์ก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ลองดูว่าคุณชอบที่ไหน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร หินหัวลิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหุบเขาหัวลิงเนาะแบบว่าสูงสุดของที่ปี้ผิงโก
หุบเขาหัวลิง ครับ ครับ
นะคะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ที่เนี่ยมันมีภูเขาล้อมรอบตัวเรา และที่บนภูเขาเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ค่ะ มันจะมีน้ำตกอยู่แทบทุกภูเขาเลย
ครับ
เห็นไหมนั่นน้ำตกมันยังไหลอยู่เห็นไหม
ตะกี้ผมอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นน้ำตกมังกรบิน
ค่ะ มังกรบินตรง
Flying Dragon
ตรงนู้นมังกรขาวอันนี้มังกรบิน
Waterfall มังกรบิน แล้วก็เป็นว่าเป็นทางเดินชมป่านะใครชอบเดิน trail ชอบเดิน hiking เนี่ยน่าจะชอบตรงนี้นะฮะ
แต่ที่สำคัญต้องเผื่อเวลาให้ดีด้วยนะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยเข้ามาตั้งแต่เช้าเนี่ยออกไปเย็นๆแต่คุณต้องดูด้วยว่าคุณนอนที่ไหน
ครับ นี่เราอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 เมตร
ตรงนี้น่าจะ 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลได้นะคะ
นึกง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนึกง่ายๆคือดอยอินทนนท์เนี่ย 2,500 อันนี้เหนือดอยอินทนนท์เกือบเท่าหนึ่งอะ
ตอนนี้ช่างภาพของเราหายใจแหกๆแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> โรยรินนะคะค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูความงามตรงบริเวณหินหัวลิงกันครับไป ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับ จุดสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้ามันจะเป็น คล้ายๆธงนะครับของทิเบตเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดินขึ้นไปก็จะเป็นน้ำตก Flying Dragon นะครับ Waterfall นั่นเองนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมนะครับที่สวยมากๆที่ ปี้เผิงโกนะฮะ
อ้าว รู้แล้ว ละ2คนเท่านั้นนะคะ ระยะทางอยู่ที่ 1.8 กิโลเมตรนะคะ
แต่เชี่ยวนะฮะที่นี่เชี่ยวสนุกมากมากเลย
ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่ามึนหัวง่ายนะคะ ที่นี่อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันจะหมุนไปแล้วก็หมุนมา
มันหมุนไปหมุนมา
เรือมันจะหมุนแบบว่า 360 องศาแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
หมุน หมุนหมุนหมุน มันก็จะวนๆรอบๆแบบนี้ไปเลยครับ แล้วก็เส้นทางก็จะสวยงามครับชมธรรมชาติไปนะครับ แต่ที่เนี่ยเร็วกว่าที่สี่ดารุณีนะฮะที่นี่เร็วกว่า
ใช่น้ำจะเชี่ยวกว่า
เชี่ยวกว่านะฮะ
สวนนะคะเนี่ยเห็นวิวแบบนี้หลักล้านนะคะ โอ้กอดเราอยู่เลย
ครับ
น้ำเย็นเจี๊ยบว้า
ว้าว และนี่ก็คือความงดงามครับของปี้เผิงโกวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ดูในภาพอาจจะสวยแล้วนะครับ ของจริงผมว่าสวยเป็นร้อยร้อยเท่าเลยครับ ใครอยากมานะครับทักหาหนีเห่าไชน่าได้เลยครับ รับรองว่าได้เที่ยวครบจบมาเราอย่างแน่นอนครับ การเดินทางชมธรรมชาติในเมืองจีนนะครับในมณฑลเสฉวนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ติดตามชมต่อสัปดาห์หน้าครับ รับรองว่ามีอะไร unseen ให้ชมอย่างแน่นอนครับ The Bucket List ตอนต่อไปนะครับ เราจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานหวงหลงแล้วก็จิ๋วใจโกครับ สุดยอดธรรมชาติที่ใครก็ต้องมาครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะพาคุณแวะระหว่างทางครับ มีทั้งเมืองโบราณอายุกว่า 1,400 ปีครับ รวมถึงทุ่งลาเวนเดอร์ ที่ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีในเมืองจีนนะฮะ ก่อนจากกันขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ คิดถึงเมืองจีนคิดถึงเราหนีเห่าไชน่าและหนีเห่าอีซิมซิมจีนเข้าได้ทุกแอปพลิเคชัน คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะครับได้ตามโซเชียลมีเดียที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ใจเจียนครับ